สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับช่องเล่าขานพุทธคุณนะครับ วันนี้ผมมีตะกรุดนะครับอ่าเป็นสายสำนักของวัดสะพานสูงนะครับ ดอกนี้อ่าของต้องเรียนก่อนนะครับว่าวัดสะพานสูงนะครับต้นตำรับวิชาอ่าตะกรุด มงคลโสฬสนะครับ ก็จะสืบทอดมาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ล่างรองลงมาก็จะเป็นหลวงปู่กินวัดสะพานสูง หลวง หลวงพ่อผัน วัดอินทารามแล้วก็หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ ตะกรุดเนี่ยนะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับจะเป็น สามนิ้วครึ่งมั่งสี่นิ้วมั่งนะครับหรือว่าสองนิ้วก็มีนะครับถ้าจะเป็นสองนิ้วก็จะเป็นพวกยันตีนิสิงเหนะครับ หรือถ้าจะเป็นลายมาตรฐานนะครับสามนิ้วครึ่ง เนี่ยก็จะเป็นยันโสฬสมงคลนะครับหรือเป็นยันตารางใหญ่ๆหรือว่าเป็นยันครูนะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับว่ายันโสฬสมงคลนี่ถือว่าเป็นยันชั้นสูงนะครับศักดิ์สิทธิ์มากสืบทอดกันมานะครับตกทอดกันมานะครับจากสายสำนักวัดสะพานสูงต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาไม่ถูกนะครับตัวจริงหายากนะครับ คนนนทบุรีนี่ถือว่าหวงแหนมากนะครับ แล้วก็ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงยุคต้นจริงๆนะครับราคานี่ถือว่าแพงอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดอกนี้เป็นของหลวงปู่กิ่นนะครับ เป็นหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะสภาพนี้ผมได้มาเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ก็คือว่าเก็บดีเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ตะกรุดมงคลโสฬสนะครับ ของหลวงปู่หลวงปู่กิ่นนะครับ เขาก็จะมีนะครับ เป็นลายของเขานะครับคลื่นห้าเสาพัน คลื่นห้าเสาพันห้ารอบนะครับดูยังไงนะครับ เสาหนึ่งก็จะเป็นตาม ปมเนี่ยครับเนี่ยเรียกว่าหนึ่งเสา สองเสา สามเสาเนี่ยเป็นเชือกเนี่ยลงมาสี่เสาห้าเสาพันห้ารอบก็นับจากอ่าเป็นทองแดงด้านในเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับถ้าจะเป็นหลวงพ่อทองสุขเนี่ยครับเขาจะเป็นพันห้าหกรอบนะครับเขาจะ มีจำนวนที่เยอะกว่านะครับอันนี้เป็นหลวงปู่กินนะครับดูดูความแห้งนะ อ่าเนี่ยครับเป็นเขาเรียกเป็นลายมาตรฐานเลยนะครับ เนี่ยเรามาส่อง ให้ดูนะครับ ยันโสฬสมงคลเนี่ยครับเขาจะมีการปลุกเสกนะครับคาถา ปัจจธรรมึนนะครับผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าผมได้ยินคำพูดมาอีกทีนะ หนึ่งหมื่นจบนะครับท่องหนึ่งหมื่นจบนะครับเขาถือว่าตะกรุดมงคลโสฬสเนี่ยมีเทวดาประจำรักษานะครับ เป็นที่ใฝ่ฝันนะครับ ปลุกเสก ท่องหนึ่งหมื่นจบนะครับ ในสามไตรมาสก็คือสามปีนะครับถึงถึงถึงจะเอามา แจกให้ลูกศิษย์ได้นะครับ ก็จะเป็นตะกรุดเนี่ยครับเขาก็จะ เป็นทองแดงนะครับ ตัดก้นนะครับเนี่ยจะจะตัดก้นเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านในไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ เขาก็ จะ ก่อนที่จะลงรักเนี่ยเขาก็จะคลึงผงนะครับผงเนี่ยก็จะเป็นผงของมงคลโสฬสนะครับ ตามสูตรของเขานะครับ คลึงคลึงคลึงเนี่ย บาง แต่ดอกเนี่ยจะมีมีมีให้เห็นอยู่นะครับ พวกเกสาอะไรพวกนี้ที่ผสมเข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดู ผมเห็นเลยนะ แต่ บางทีลงกล้องเนี่ยฮะเป็นเส้นเกสาเป็นผงอะไรเนี่ย ถ้าเราส่องกลางแดดก็จะเป็นลักสีแดงเนี่ยแดงมากแต่สภาพเนี่ยไม่ผ่านการใช้แน่นอนครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อทองสุขลักจะไม่ถึงอย่างนี้นะครับลักจะลักจะตึงๆใหม่ๆกว่านี้นิดนึงเนี่ยเนี่ยท่านเพื่อนๆดูผง เห็นไหมจะมีผงอยู่ข้างในนะมีเชือกอยู่ สภาพนี่ถือสภาพระดับแชมป์เลยนะครับเนี่ย มีเส้นเกสามีผงอะไรผสมไปอยู่ เนี่ยเพื่อนดู เนี่ยครับ ด้านในก็จะเป็นเชือกปอป่านนะครับ อ่า เป็นที่เสาะแสวงหาของคนจังหวัดนนทบุรีและหวงแหนอย่างมากนะครับด้านในตะกรุดนี้เป็นตะกรุดโสฬสมงคลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นยันโสฬสมงคลล้านเปอร์เซ็นต์นะเอาง่ายๆคือผ่าผ่าออกมาเนี่ยเป็นยันโสฬสเลยนะครับอ่าแท้แบบแท้แบบแท้แบบมาตรฐานเลยนะครับ ตะกรุดดอกนี้แท้แบบมาตรฐานเลยทั้งลายถักทั้งอ่าขึ้นห้าเสาพันห้ารอบเนี่ยแล้วเป็นตะกรุดที่ไม่ผ่านการใช้น้อยนะครับเออคือเก็บดีนั่นเองใส่หลอดใส่อะไรไม่ไม่ค่อยโดนอากาศไม่ผ่านเหงื่ออะไรใครอะไรนะครับ อ่าทำให้ผิวไม่ค่อยเปิดถ้าเป็นพระอ่าก็จะเป็นเนื้อผิวทองแดงรมดำอะไรเลยประมาณเนี้ยครับ วันนี้ช่องเล่าขานพุทธคุณก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว โอกาสว่างๆได้อะไรมาใหม่ก็จะพยายามอัดให้เพื่อนๆให้ได้ชมกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ